สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้พิเศษเลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับ ตามจริงผมว่าจะไม่มีโปรโมชั่นในเดือนนี้นะ จะมีอีกทีหนึ่งคือปลายปีต้นปีครับ แต่ว่าด้วยเดือนเกิดของผมเดือนนี้ ผมก็เลยจะลดให้สองต่อนะครับ แต่แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาทำ อืม สิบสาม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษเนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบ เป็นวัน deadline คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงนะครับ น้อยมากๆ ก็คือดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์เรียงตามลำดับครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างสีส้มนี้ ลัคนาพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตนุราศีพิจิกนั่นเองนะครับ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้สองตัวเลยครับ ดูด้วยกันได้เนาะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์กันก่อน ซึ่งดาวประจำตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เดี๋ยวผมจะลืมสับสนนะครับ เริ่มต้นที่ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดวงแรกย้ายเดือนกรกฎาคมนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ เก้า กรกฎาคม หกเจ็ด ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยโคจร คือมีดาวพุธเนี่ยรอรับอยู่แล้วในราศีกรกฎภพสุภะนะครับ ไม่มีตำแหน่งนะ แต่ดาวพุธเนี่ยเขามี กำลัง เพราะว่าดาวพุธเขาเป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำต้นธาตุราศีกรกฎจึงมีกำลัง เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าไปดวงที่สองเป็นคู่ดีแก่กันเรียกว่า คู่ธาตุน้ำนะครับ ดาวศุกร์ก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันพอเป็นดาวคู่ครองนะครับ โคจรเข้าไปในเรือนสุภะจึงได้อาสีติธาตุน้ำคือหมายถึงพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำเรียกว่าอาสีติธาตุน้ำนะครับ ก็หมายถึงมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยครับ มี เอ่อน้ำเมตตานะครับ มีคนนิยมชมชอบ อยู่ในเรือนสุภะแปลว่าผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนปัตตนินะครับ กับเจ้าเรือนวินาศ แปลว่าดีหนึ่งเสียหนึ่งเป็นทุกขลาภ ปัตตนิลงเรือนสุภะเนี่ยมันแปลว่ามีเกณฑ์การแต่งงาน แต่หมายถึงผู้ที่มีความรักแบบสุกงอมแล้วอะนะครับ เพราะมันมีทุกปี ปีนี้ไม่ได้ปีหน้ามีครับ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจและไม่ต้อง เสียดาย เพราะมันมีทุกปีครับ ปีละครั้ง ดังนั้นเนี่ย ก็แต่หมายถึงว่าแต่ละปีจะดีไม่เหมือนกัน เพราะบางทีดาวใหญ่อะมาโคจรอยู่ในราศีมกรเอ่ย มาเกาะกลุ่มกับกรกฎเอ่ย บางทีอะอาจจะมีผลเสียบ้างในบางปี แต่หมายถึงปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ ถือว่าก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะแบบ จะจะแต่งงานนะครับอะไรประมาณนี้ครับเป็นเดือนที่ค่อนข้างโอเค ทีนี้ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำจึงมีเสน่ห์มีแขกเกลือเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีคนที่ คู่อ่ะคู่ ที่เป็นเขาเรียกว่าผู้ใหญ่กว่าก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองดีเหมือนถึงกันหมายความว่าถ้าเผื่อแบบได้คู่ที่ เป็นผู้ใหญ่ทำมาหากินอะไรเงี้ยครับก็เจริญรุ่งเรืองได้เร็วได้ดีแล้วก็ ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะนำความสุขความเจริญมาสู่ด้วยหมายถึงว่า ปัตตนิคือเพศตรงข้ามสุภาคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะให้คุณ มีเสน่ห์แปลว่าเขาจะชอบในตัวเราเขาจะ หลงเสน่ห์ในตัวเรานะครับอ่ะอย่างเช่นใครที่อยากได้คู่ support อ่ะนะครับสำหรับผู้หญิงพิจิกเนี่ยนะครับชอบ ชอบผู้ชาย support เนี่ยเนี่ยแหละก็จะได้ way เนี้ยครับก็คือดีนั่นเอง คุณก็จะแบบ อ่า แต่เราก็อาจจะหลงเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ มีความหลงไหลให้กับเราได้อะไรสักอย่างไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องหน้าตา อ่าก็เลือกเอาสักอย่างนะครับหรืออาจจะได้ทั้งคู่ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าโชคดีเนาะก็เอาแล้วแต่ว่าเราจะเจอใครอ่ะมันอยู่ที่ บุพกรรมอะครับมันอยู่ที่ว่า เราอ่ะสร้างสมบุญมาแค่ไหนอ่ะพูดง่ายบางคนได้แค่คู่รวยบางคนได้หน้าตาดีแต่ไม่ได้รวยแต่บางคนได้ทั้งรวยทั้งหน้าตาดีอ่ะก็โชคดีไปนะครับผู้ชายด้วยนะผู้หญิงด้วยนะแล้วแต่ครับจะไปเจอใครอยู่ที่บุพกรรมของเราทำบุญกันเยอะๆครับ ทำบุญแต่เดือนนี้นะเดือนหน้าจะได้เจอคนดีๆนะครับโอเคประมาณนี้ก็ถือว่ามีอะไรดีๆนะครับศุกร์ราชาโชคเลยนะศุกร์ราชาโชคกุมกดาวพุธได้คู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำอาสิติธาตุน้ำได้สามตำแหน่งไปเลยคือเสน่ห์ล้นเหลือเลยทีเดียวนะครับคือดีมากๆเป็นแบบ หมายถึงการสื่อสารดาวพุธแปลว่าคำพูดคำพูดสื่อสารที่ต้องหวาน พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมันเป็นคู่ที่อ่อนโยนอ่อนหวานแต่ก็เซนซิทีฟ ก็หมายความว่ามันจะเหมือนถึงกับโรแมนติกอะครับพูดง่ายๆสุภะโรแมนติกนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องอยู่ในการ คือคือเราอะต้องต้องอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราได้คู่คนนี้มาเราจะต้องแบบ พูดจาดีๆด้วยกันคือเขาจะไม่ชอบความรุนแรงเขาจะชอบความอ่อนหวานนะครับแต่ถ้าดาวอังคารเข้ามานะก็มีสิทธิ์จะรุนแรงได้แต่ตอนตอนอังคารยังไม่เข้ามาครับก็คือช่วงวันที่เก้าเนี่ยจนถึงอ่าสิบสองอะครับแค่ไม่กี่วันเนาะก็คือจะจะหมายถึงคนที่ อ่าชอบความละมุมละม่อมนะครับชอบความอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับพูดจาดีๆพูดจาไม่กระโชกโฮกฮากนะครับพูดจาดีด้วยกันแล้วจะถือว่าคบกันดี ไปทางณเมตตานะครับแต่พออังคารเข้ามาคนละเรื่องเลยครับเรามาดูดวงที่สองเลยก็คือ วันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดเสิร์ชเข้าสู่ราศีพฤษภดาวอังคารเนี่ยออกจากเรือนอริเข้าสู่พฤษภพฤษภดาวอังคารจะได้ตำแหน่งประและราชาโชคมันแปลว่าสบาย อังคารเนี่ยมันแปลว่าลำบากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอังคารคือดาวแห่งการ action ก็คือการต้องลงไปทำก็คือเหน็ดเหนื่อยแต่พอตกราชาโชคและประแปลว่าไม่เหนื่อย เป็นตำแหน่งที่หมายถึงอังคารขี่โคคือพูดง่ายๆนะ อันนี้อาจจะแบบ พูดถึงแบบ คือมันคือเรามองไปในทางใช้ชีวิตนะอย่ามองไปในทางทะลึ่งตึงตังนะครับคือ หมายถึงคุณจะได้เจอคู่ประมาณเนี้ยเข้าใจไหมเราพูดความจริงนะเราไม่พูดโกหกแต่เราอาจจะพูดตรงไปหน่อยก็คืออาจจะดูเหมือนทะลึ่งนิดนึงแต่ตามจริงไม่ใช่แต่เราแค่บอกว่าคนแบบเนี้ยกำลังจะเข้ามาหมายความว่าคนพิจิกเนี่ยชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมาแล้วสมน้ำสมเนื้อเนี่ยครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเองเนี่ยก็ไปอยู่เรียนปัตตานีด้วยนะครับก็จะชอบนะครับชอบคนประเภทนี้ก็คือตัณหาราคะเนี่ยเยอะนะครับคืออังคารเนี่ยมันพอเข้ามาเป็นราชาโชคเนี่ยเขาเรียกว่าอังคารขี่โคนะครับอังคารขี่โคหมายถึงเจ้าชู้นะครับคือหมายถึงแบดบอยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผู้หญิงก็ลันล้าอย่างเงี้ยครับเออคือพูดง่ายๆว่าจะได้คู่ที่แบบ คุณชอบในเรื่องตอบโจทย์ในเรื่องนี้แต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงนะครับหมายความว่า ถ้าใครจะคบแค่เป็นแฟนเนี่ยเล่นๆเนี่ยมันคือหวือหวามันคือแบบถูกใจคุณเลยอ่ะเออแต่ถ้าเจอแบบเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอันนี้ไม่ได้ละอันนี้คนละเรื่องเพราะมันมาจากเรือนอริด้วยถูกปะอ่าแล้วใครจะไปเลือกล่ะไอ้ตอนอริปัตตานีอ่ะถูกปะครับคืออย่างที่บอกไปว่ามันหวือหวาแต่มันมีปัญหาครับหมายความว่าถ้ามั่นคงนะมันจะมีปัญหาอย่างเช่นผู้หญิงเลือกผู้ชายแบดบอยแล้วมาเป็นพ่อของลูกอ่ะ เออมีดาราคนหนึ่งที่เขาเลือกแบดบอยมาเป็นพ่อของลูกสุดท้าย ชีวิตก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือพูดง่ายๆว่าไม่ไม่จบด้วยความแบดบอยแต่ก็ไปจบด้วยปัญหาขอไม่พูดถึงว่าเป็นใครเพราะเดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงเราพูดได้แค่นี้นะครับที่เจอปัญหาอยู่เนี่ยนั่นแหละครับ ก็ก็เพราะว่าเลือก สามีผิดนะครับไปเลือกคนที่ ห่ำๆแต่ตามจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงเรื่องของตรงจุดนั้นหรอกครับแต่ว่า คือผมก็เอะใจว่าทำไมต้องไปเลือกคนนี้ อืมก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่ไม่ได้เกิดด้วยความแบดบอยแต่มันเกิดด้วยความที่แบบ ใจกล้าใจใหญ่ใจนักเลงคือแมนแมนผู้ชายแมนแมนเนี่ยนะครับระวังคือผู้ชายแมนแมนเนี่ยบางทีต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าอะไร เขาเป็นคนเลือดร้อนคนผู้ชายแมนๆเนี่ยเป็นคนเลือดร้อนเป็นคนที่แบบ ไม่มี คือแบบกล้าได้กล้าเสียครับคือพร้อมจะชนพร้อมจะลุยอันนี้ผู้ชายแมนๆเองที่ฟังอยู่ก็ต้องระวังตัว ว่าเราอะคบเพื่อนเนี่ยระวังเพราะว่ามันจะพาไปผิดเพราะตัวเองเป็นคนใจกล้าไงพอเพื่อนแบบท้าทายหน่อยเออไม่ได้นะเดี๋ยวจะเสียเชิงชายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ คือศักดิ์ศรีทุกอย่างศักดิ์ศรีหมดค้ำคอ พื้นคือแบบ เอ้ยแบบนี้ไม่แมนนะอย่างเงี้ยไม่ได้ละต้องทำอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ารู้ในเมื่อมันผิดก็ต้องก็ยังทำอะครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยด้วยด้วยความที่ผู้ชายแมนแมนเกินไปมันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรีไม่ได้เลย ศักดิ์ศรีมันค้ำคอโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยพอพูดเรื่องแบบว่าเอ้ยไม่แมนเลยอ่ะเนี่ยเสียเซลล์ละไม่ได้ละทำทุกอย่างรู้ว่าผิดก็ทำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เออผู้ชายเวลาเมาเนี่ยอืม คือเสียเพราะความเมานี่แหละเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็ระวังคืออันนี้เตือนไว้เลยนะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นผู้ชายแมนขนาดนั้นเราเป็นคนที่แบบว่า คือ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ถือตัวมากเกินไปหมายถึงว่าไม่ชอบหรอกคนที่มีใครมาลบหลู่เรามามาว่าเราเราก็ไม่มีใครชอบหรอกถูกไหมครับแต่ถ้ามันจำเป็นถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีแต่โดนด่าโดนว่าร้ายโดนอะไรเราก็ยอมอ่ะดีกว่าเราจะไปทำในสิ่งที่ผิดเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเราก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราใช้สติมากกว่าคำว่าศักดิ์ศรีไงครับเออคือผมแบบเป็นคนที่แบบว่าเออต้องต้องคิดดูก่อนว่า เออถ้าเผื่อมันลองมาท้าทายบอกว่าเราไม่แมนแต่เราจะไปทำผิดแล้วต้องแล้วผลเสียจะตามมานะผมจะไม่ทำนะเอออันนี้แล้วแต่เนาะหลายคนคือบางคนเนี่ยมันลบเหลี่ยมลบศักดิ์ศรีกันไม่ได้แต่คนบางคนมันทำได้อะมันก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องระวังมากๆนะครับขอเตือนผู้ชายพวก คิดว่าตัวเองแมนๆเนี่ยระวังมันมันคือภัยนะครับ ผู้หญิงก็เหมือนกันบางทีอ่ะคืออันเนี้ยก็คือเตือนทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละคือหมายความว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องระมัดระวังเพราะสังคมเราอ่ะมันเป็นสังคมที่ มีแต่ภัยรอบตัวเนาะสมัยนี้ยิ่ง call center เยอะก็ยิ่งไปใหญ่เลยอ่ะเออระวังดีๆมีล่าสุดออกมาเขาเขาเตือนไอ้เป็นคนที่อยู่ในวงแล้วเขามาพูดเลยนะปิดหน้าปิดตาหมดเลยครับคือแบบเอา หมวกไอ้โม่งอ่ะคมคุมหัวไม่ให้รู้ว่าเป็นใครครับแล้วพูดสัมภาษณ์อ่ะเขาบอกว่าเวลาโทรศัพท์เนี่ยให้รีบวางอย่าอย่าถือสายนานเพราะว่ามันจะไม่มีการวางอัตโนมัติเราต้องวางกดวางสายเองพอยิ่งคุยนานเขายิ่งลวงข้อมูลของเราได้มากนะครับและการยืนยันตัวตนเนี่ยระวังเพราะเขาบอกว่าถือว่าเราเนี่ยเปิด เปิดรหัสผ่านให้เขาอ่ะ ให้เขาเข้ามาในอะไรได้อะไรเงี้ยต้องระวังมากๆเนาะคือน่ากลัวมากๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันแล้วอ่ะคือคนที่รอบคอบบางทีก็โดนหลอกได้เลยอ่ะเออดังนั้นเนี่ย คือเนี่ยแค่คุยนานๆน่ะเราก็ยังไม่รู้เลยคืออย่าไปเกรงใจรีบกดวางสายเลยผมเนี่ยมีคนโทรมาที่แบบไม่เกี่ยวกับงานอะไรเนี่ยผมก็จะบอกว่าอ๋อพอดีทำงานอยู่ครับขอโทษครับไม่ว่างแล้วก็กดวางสายเลยคือไม่คือไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายแล้วอะแต่ก่อนคือยังเกรงใจนะเดี๋ยวนี้คือแบบต้องรีบวางต้องรีบพูดเพราะว่าเราจะเสียหายเองเลือกเอากับเงินในบัญชีนะครับ ต้องต้องข่มใจรีบวางไปเลยหรือไม่ก็กดวางไปเลยไม่ต้องพูดเลยก็ได้ถ้ามันไม่ใช่ของที่มันเป็น เดี๋ยวถ้ามีอะไรเขาติดต่อมาใหม่เองก็ได้อะไรเงี้ยครับ ระวังดีๆแต่อย่าไปพูดจาไม่ดีกับเขานะเดี๋ยวเขาจะ แกล้งเราเออพยายามพยายามพูดบ่ายเบี่ยงแล้วก็วางสายไปเลยอะไรเงี้ยครับ โอเคทีนี้ อ่า อ่ะประมาณนี้ก่อนอังคารมันจะนำปัญหามาสู่ระวัง อ่าแล้วก็ตัวเองไปตกเรือนปัตตานีคือเราต้องยอมแปลว่าคำว่ายอมในที่นี้หมายถึงแพ้แพ้ทางเพราะว่าคนที่ถูกใจจะเข้ามาแต่ถูกใจเนี้ยมันจะมีปัญหามาภายหลังได้ก็ต้องระวังอย่างที่บอกไปว่าแบดบอยนะ อ่าแบดเกิร์นะอย่างเงี้ยครับต้องระวังนะระวังสิ่งพวกเนี้ยจะเข้ามา คือมันถูกใจแหละเรื่องความแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันมันถูกใจในลักษณะของความตอบโจทย์ด้านนั้นแต่มันไม่ตอบโจทย์ด้านของความมั่นคงนะครับเพราะมฤตยูอยู่เนาะยังไงก็ผิดใจกลางคารนะครับเพราะว่ามฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์อังคารก็บาปเคราะห์ดังนั้นไม่ถูกกัน ถึงพฤหัสอยู่มันก็ช่วยได้บ้างแต่ก็ไม่ได้แปลว่า ถ้าไม่มีสติทุกอย่างก็จบอะพูดง่ายๆต่อให้มีความรู้ก็เอาตัวไม่รอดเข้าใจไหมครับอังคารพฤหัสอยู่ตรงเนี้ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าคุณไม่มีสติเพราะว่ามันหมายถึงว่าคุณเลือกผิดตั้งแต่แรกเข้าใจไหมครับกว่าจะมารู้ตัวก็สายไปเสียแล้วอะไรประมาณนี้คือหมายถึงพฤหัสอยู่ตรงเนี้ยคือ ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดเพราะว่าคุณไม่มีสติตั้งแต่แรกระวังนะครับแต่โชคดีที่ดาวพุธในเรือนสุภะเนี่ยมันเป็นพิทุบาทก็จริงแต่มันแปลว่าโอเคสติสตังยังมีแต่ขอแค่ระลึกถึงมันก็พอเข้าใจป่ะครับ บางคนยังมีพระติดตัวแต่ไม่ได้ระลึกถึงอะไรเลยก็มาแขวนเหมือนแฟชั่นธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า แต่แต่ผมมีข้อเสียข้อหนึ่งคือเวลาห้อยอะไรก็เหมือนกับห้อยที่เป็นแบบแฟชั่นคือไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจมากมายเขาให้ต้องท่องอ่าคาถาชินบัญชรนู่นนี่นั่นผมก็ไม่เคยท่องอะไรกับเขาอะนะครับ ก็ก็เหมือนกับปล่อยไว้เฉยๆครับแต่ให้ความศรัทธานะอย่างผมจะชอบมีอ่ากำไลหินนะครับติดตัวตลอดผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีมันจะรู้สึกไม่สบายใจ เวลาไม่ได้ออกจากเวลาออกจากบ้านน่ะไม่มีแล้วจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าไอ้แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าผมยังคือไม่ได้ฮิตตามกระแสหรอกครับแต่ใส่เพื่อมันมงคลจริงๆอะไรเงี้ยครับ เราเชื่อในจุดนั้นเรื่องของพลังของหินน่ะนะครับเออ เราก็เลยใส่แล้วรู้สึกสบายใจประมาณนี้อันนี้มันก็สามารถช่วยได้มันจะทำให้เรามีสติตลอดแต่นี่แหละคือมันความสำคัญมันอยู่ที่ว่า เราจะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะแต่ขอให้มีสติกับสิ่งที่ใส่แล้วกันไม่ใช่ใส่แล้วเหมือนกับของที่มาเกะกะลุงลังชิ้นหนึ่งในในร่างกายของเราอะอย่างเช่นใส่หินมันก็เหมือนหินเอามาทุงข้อมือเราเฉยๆอะมันไม่มีประโยชน์อะไรมันก็ไร้สาระมันก็เหมือนหินก้อนหนึ่งอะครับที่ที่ไม่มีค่าอะไรเลยถูกปะเพราะเราไม่ได้ให้ค่ามันไงในนั้นเราต้องให้ค่ามันเราถึงเวลาจะหยิบจะวางผมก็ต้องไหว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยหินเนี่ยดังนั้นเนี่ย เอ่อก็เลยคือเราให้ความเคารพและศรัทธาตัวหินจริงๆดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะระลึกถึงมันตลอดเพราะเราอะให้ความสำคัญไงโอเคให้ความสำคัญกับมันมันจึงสำคัญกับเราจำไว้ครับคนเหมือนกัน ต่อไป ดาวอาทิตย์ดวงสุดท้ายครับเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด อ่ะสิบหกนาทีแล้วรีบนึงกัมมะกัมมะสุภะ การงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่แปลว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสเรื่องการงานจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับถือว่าดีมากๆทำผลงานดีๆครับเดี๋ยวจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะครับในปีนี้ถือว่าโอเคทำผลงานให้ดีแล้วกันมันผลงานจะดีครับพุธศุกร์เนี่ยหมายถึงผลงานดีนะครับแต่ตอนแรกต้องได้โอกาสจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับก็จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นเนาะก็ถือว่าเดือนนี้โอเคแต่ระวังปัญหาอย่างเดียวคือตัวเองนี่แหละจะแพ้สิ่งที่มาทำร้ายเราในภายหลังต้องระมัดระวังมีสติเข้าไว้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ